บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยคัมภี ธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปะละเมสุลาสิทธิพมาจอินทาจจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจัสพมชยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทีนทีชยชยคะคนรัตตลันิสัยนิไลสายเสนะเมนุราชพลนรชี ชยชยคัมภีรโสมพีนาเคนธนาคีปิศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตตาโลคีชยชยสิงคีสุตธานมุขชา ชยชยวารุณมุขายสาตาชยชยจัมปาทีนะกุคะกุละคันถก ชยชยคัจคนนัตตุลงสุกละผู้ชงสีหพยคทีปาชยชยวารุณมุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุณณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชยชยธรณีสันติงสทาชยชยมังคลา มังคลาลัญญาภคเว ชยชยวรุณยักเขชยชยลักขเสสุรภุชเตชา ชยชยพัมเมนทคนาชยชยราชาธิราชสัจชัยชยชยปทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหโลหลินเทวาชยชยพัมมาสุรักโข ชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมาลวิ อินโทจเวนะเตโยจักกูเวโรวารุโนปิจะอัคคีวายโยจปาชุนโหกลุมาโลทตรัตโก อัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยรามโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจัตทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยโยปิพุทธสาสิริมตโตอายังมารสัจจปาปิมัตโตปราชโย อุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาทยตถาพมคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสาสิริมตโตอายังมารสัจจปาปิมัตโตปราชโย อุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาทยตถาอินทคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสาสิริมตโตอายังมารสัจจปาปิมัตโตปราชโย อุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสาสิริมตโตอายังมารสัจจปาปิมัตโตปราชโย อุโกสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชยโยปิพุทธสะ สิริมตโตอายังมารสัจจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถา นาคคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธสาสิริมตโตอายังมารสัจจปาปิมัตโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุ ชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปปาทังสุหุติตังสุขโนสุมหุตโตจสุยิทังพัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเถปทักขิเน เตอัตถลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหตาสหสัพเพหิยติภิ สุนันตุพลโยเยเทวาสมิงทาเนอธิคตาทีขายุกาสถาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทา ลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏฐานะ เตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตกะเลปวัสสันตุวสังวสาวหาวลาหกา โลคาจุปัตตวาเตสังนิวาเรนตุตัสสปทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตยังวิหารติเตชะวเนอนากปินทิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจันโสสุงภควาเอตถโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวารติวิภชติอุตนิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโต อภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวารติวิภชติอุตนิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวา อภิสมิตวาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานะวาคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะตติตัมปะหีนันตังอัปปัตนันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิธามนุภูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจมาตปังโกธัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันตังอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืน ว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังวรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโนขันปราศจากวิญญาณ ฉุดโถอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอีวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชชันติ ขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโย เยเทวาสมิงฐาเนอธิกตาทีขายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพ ยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสมาตินังสมิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีตูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกลนเตทะวิหารมันทะเลเถราจมัชฌานวกาจภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจอิสลาสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิ จะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัตตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกลันตุสังขยังทัตโตจิรังสทังธัมโมธัมมัทลาจปุคลาสังโฆโหตุสมโควะหัตถยะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุเนยามะอเม อริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทานังปเวชันโตกาเลเทวปวัสสตุวุติภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตตชังนิจังลักขันติพุตตกังเอวังธรรมเมนะราชโนปชังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิตุขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสพเพปิปานิโนเอตวตาจะอเมหิสัพพตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายสีลังลคันตุสัพพตา ภาวนาลิพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคละคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังลคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังลคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานุสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพชอบธรรมความว่าไม่มีอดอยากยากจนขอได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครองและบูชาทุกประการเทอญ